ใครชอบสั่งกล่องสุ่มของมือสองบ้างครับ เมื่อวานผมลองสั่งกล่องสุ่มอุปกรณ์ไอทีราคา เก้าสิบเก้า บาทมาเล่นๆ เปิดมาเจอมือถือสมาร์ทโฟนรุ่นเก่าเครื่องหนึ่ง สภาพอย่างดี แถมเปิดติดด้วย ผมดีใจมาก กะว่าคุ้มแล้วงานนี้ ผมลองเช็คเครื่องดู มันไม่ได้ล้างข้อมูลเก่าออกครับ ในแกลเลอรี่รูปภาพมีคลิปวิดีโอล่าสุดที่ถ่ายไว้เมื่อ สาม ปีก่อน ผมเลยกดเข้าไปดู ในคลิปเป็นภาพถ่ายจากมุมมองคนถือกล้อง พี โอ วี เขากำลังแอบถ่ายผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนครับ คนถือกล้องค่อยๆ ย่องเข้าไปใกล้เตียง แล้วหยิบมีดขึ้นมาเจาะที่คอผู้หญิงคนนั้น ผมตกใจมาก รีบกดปิดคลิป แต่เครื่องมันค้างครับ กดปิดไม่ได้ ในคลิปผู้หญิงคนนั้นลืมตาตื่นขึ้นมา แล้วกรีดร้องสุดเสียง จู่ๆหน้าจอมือถือก็ดับวูบ แล้วมีสายเรียกเข้าโทรเข้ามาทันที เบอร์ที่โชว์หน้าจอคือ เบอร์ของผมเอง เบอร์เครื่องปัจจุบัน เพราะผมกดรับ เสียงปลายสายก็พูดว่า ดูจบแล้วเหรอ เดี๋ยวไปหานะ